mio หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดนะครับ เป็น อัดคลิปเพื่อแจ้งให้ลูกค้าเข้าใจให้ลูกค้าทราบนะครับ ว่าอาการของลูกค้ามาประมาณไหนนะครับ ของเคสนี้ก็คือรถสตาร์ทไม่ติดมานะครับ ก็คือ แบตเตอรี่หมด เนื่องจากว่ากดสตาร์ทแล้วมันไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่า ตัว ปั้มติ๊กเขามีปัญหานะครับ แล้วก็คือการขี่ไปแล้วก็คือดับ อาการก็น่าจะเป็นที่แผ่นชาร์จนะครับ เบื้องต้น ในส่วนของ เคสนี้ก็มีการแก้ไขให้ในส่วนของปั้มติ๊ก ก็คือเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เพราะว่า ดูแล้วว่าปั้มติ๊กของลูกค้าก็มีการเปลี่ยนมาก็คือใหม่สภาพใหม่นะครับ อันนี้คือสอบถามลูกค้าแล้วก็ ก็โอเคเขาก็แจ้งว่า มีการเปลี่ยนปั้มติ๊กมาใหม่นะครับ ตรวจสอบที่แรงดันปั้มติ๊กก็มีปัญหานะครับ มันทำให้ สตาร์ทยาก แล้วก็บางครั้งก็คือ มอเตอร์ไม่ไม่ทำงานเลยนะครับ แล้วก็ขี่ไปอาการของขี่ขี่ไปถ้ารถสตาร์ทติดขี่ไปก็ พอแบตเตอรี่หมด เนื่องจากว่าแผ่นชาร์จไม่ชาร์จเข้าที่แบตนะครับ ก็ทำให้รถขี่ไม่ได้ ผมแก้ไขไปในส่วนของมอเตอร์นะครับ พอพอแก้ไขเสร็จสตาร์ทขี่ได้ แต่คือปัญหากลับมาอีกทีก็ก็เรื่องแผ่นชาร์จที่ แผ่นชาร์จไม่ทำงานนะครับ ไม่ชาร์จเข้าที่แบตเตอรี่ ในส่วนของมารอบสองปัญหาเกิดก็คือ ในส่วนของ ปั้มติ๊กมีปัญหาถึงขั้นไหม้นะครับ ก็คือมีควันขึ้น ผมทดสอบด้วยเอา ปั้มติ๊กมือสองก็คือวงจรของปั้มติ๊ก มาใส่เข้าไปนะครับ ก็ หมดไป หมดตัววงจรตัวนี้ครับหมดไปอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ตัว อันนี้แจ้งลูกค้านะครับว่า คือเวลาทำรถน่ะมัน มันไม่ใช่ว่าโอเค คือเราจะเช็คได้ไม่ได้นะครับ พอใส่เข้าไปมันมันเสี้ยววินาทีนะครับ เพราะว่า พอแค่เปิดสวิตช์กุญแจก็คือควันไหม้ขึ้นมา เราก็ไม่ไม่เข้าใจว่า มันอยู่ที่จุดไหนบ้าง ก็คือฟิวส์ก็ขาดอะไรเงี้ยครับ คือฟิวส์นี่หมดไปหลายตัวก็คือเกินเกินสิบแน่นอน แล้วก็ ตัววงจรตัวเนี้ยผมใช้ตัวมือสองแล้วก็ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่ซื้อมาใหม่ก็ก็โดนไปอันหนึ่งที่ไหม้นะครับ ในส่วนของ อ่าตัวเก่ามือสองนะครับ ก็ผมก็อ่าไหม้ไปทั้งหมดอยู่สามตัวสี่ตัวนะครับ อ่าตรงนี้ก็แจ้งลูกค้าให้เข้าใจนิดนึงว่าทำไม อ่าเราต้องซื้อมา ทำไมต้องคือของซื้อเป็นตัวของใหม่นะครับ ซื้อของแท้อะไรเงี้ย อ่าปัญหามันก็จะเกิดเหมือนกันว่าบางทีลองผมก็ อ่าแค่ตัวนี้ผมซื้อมาก็ซื้อมาห้าตัวนะครับ เพราะว่าการปัญหาคือถ้าซื้อมาแค่ตัวเดียว ถ้ามันช็อตขึ้นมา ก็สุดท้ายก็ต้องได้ซื้อใหม่นะครับ ผมก็เลยต้องซื้อมาทั้งหมดอยู่ห้าตัว อ่าใช้ตอนนี้คือใช้ไปสองตัว ก็ไหม้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่ใช้ก็คืออยู่ที่รถนะครับ อันนี้แจ้งให้ลูกค้าเข้าใจ อ่านี่ที่ที่ใช้ไปนะครับ ก็อยู่ในถุง อันนี้คือเป็นตัวที่ไหม้ไปนะครับ อีกการหนึ่งก็ ก็จะเป็นอันนี้ของลูกค้านะครับ ก็คือแผ่นชาร์จที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ก็คือตอนนี้ผมเช็คแล้วว่าโอเคมันมันใช้งานไม่ได้ แล้วก็ อ่าวงจรข้างในมันมีปัญหา เนื่องจากว่า อ่าพอเราเปิดสวิตช์กุญแจพอชาร์จพอสตาร์ทเสร็จแล้วนั่นคือไฟมันลัดวงจรเข้าไปที่ปั้มติกนะครับ ก็คือมันทำให้ อ่าวงจรปั้มติกไหม้นะครับ อันนี้คือผมยืนยันได้ เพราะว่าของผมเนี่ยหมดไปทั้งหมดอยู่ห้าตัวหกตัวแล้วนะครับ ในส่วนของวงจรปั้มติก อ่าตรงนี้ ก่อนก่อนใส่ ก่อนใส่นะครับ ก็คือผม อ่าเป็นการเช็ค เช็คว่าโอเคมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ อ่าผมต้องเช็คก่อน ก็จะได้รู้ว่าโอเคมันใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ ใช้งานอยู่ไหม อ่าตัววงจรนี่นะครับก็คือขั้วลบขั้วบวก ก็คือผมผมมีการทำอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีเอกสารให้ดูนะครับ ดูว่า อ่าไฟมันใช้งานได้ไหม นี่นะครับ ก็คือมีไฟ อ่าตัวนี้คือแผ่นชาร์จตัวนี้คือใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีการอ่าไฟย้อนเข้าย้อนออกนะครับ เพราะว่านี้ สลับขั้วแล้วก็โอเค อีกข้างหนึ่งมีไฟอีกข้างหนึ่งไม่มีไฟนะฮะ อ่ามันจะเป็นสายสีแดง แล้วก็สายสีขาวนะครับ สีแดงสีขาวก็ตามนี้ ผมมีเขียนวงจรไว้ เพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นบันทึกในตัวของ อ่าความจำของช่าง ผมก็จะเขียนไว้นะครับว่า อ่าเราได้ได้มีการเช็คแบบนี้นะครับ ก็คือวงจร ของแผ่นชาร์จ การทำงานของแผ่นชาร์จนะครับ อ่านี่นะฮะ อ่า ก็สรุปได้ว่า ในส่วนที่ที่ทำไปนะครับก็คือมี มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็ วงจรไฟของปั๊มติ๊กนะครับ วงจรไฟที่เข้าไปที่ปั๊มติ๊กไปจ่ายที่ปั๊มติ๊กนะครับ ในส่วนอื่นก็จะมีเรื่องฟิว ฟิวที่ ก่อนหน้านั้นก็คือยังไม่รู้ว่าการช็อตเนี่ยมันช็อตอยู่ที่ตรงไหนมันมีการใส่ไฟลัดวงจรเข้าไปที่โครงหรือเปล่าเพราะว่าใส่ ฟิวเข้าไปนี่คือขาดเลยนะครับผมก็ต้องใช้วิธีการทดสอบ ใช้ฟิวหลายตัวนะครับก็เกินยี่สิบตัวเหมือนกัน อ่าก็คือพอเสียบใส่แล้วก็ขาดนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าอีกอันนึงก็ก็จะเป็น อ่าแผ่นชาร์จที่ต้องเปลี่ยนเนื่องจากว่าไฟไม่มีการชาร์จอ่ากลับมาใช้อยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ อ่ามันทำให้ขี่ๆไปก็คือมันก็จะดับกลางอากาศเลยเนื่องจากว่ารถพวกนี้ถ้าไม่มีไฟเลี้ยงนะครับมันก็จะดับนะครับผม ก็ทั้งหมดอยู่มีอยู่ สามสี่ รายการนะครับที่ ที่จะต้องแจ้งเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกค้าก่อนนั้นนั่นก็คือคิดไปแล้วในส่วนของอ่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับในส่วนของแฟนก็จะเขียนว่าปั๊มติ๊กแต่โอเคก่อนนั้นก็มียืนยันใน ในส่วนของอ่าที่คุยไว้กับคนที่เอารถมานะครับว่า อ่าเราจะทำการเปลี่ยนตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับไม่ใช่ปั๊มติ๊กทั้งตัวอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สรุปประมาณนี้ ตามที่ดูก็ น่าจะส่งงานได้นะครับโอเค ยืนยันตามนี้ครับ